สวัสดีครับ
เออผู้ผู้ทั้งผู้ก็มีนะ
สวัสดีพบกับช่อง BAKDAK Channel นะครับวันนี้ วันนี้เราก็จะพากันมาถ่าย ถ่ายรูป กับวิว บ้านๆ แต่ เขาเรียกว่าอะไรวะ วิวเขื่อนนะครับ
ไปหรือยังบ้านกกอกอ่ะ
โอ้ไปไหว
ตอนนี้เจ้าบ่าวของเรากำลังหาเครื่องประดับให้เจ้าสาวนะ เป็นการหา เครื่องประดับแบบธรรมชาติ หาได้จากแถวนี้แหละ ครับผม ตอนนี้ก็เวลา ประมาณห้าโมง นิดๆ อันนี้ก็ฝ่าย แต่งหน้าทำผม อันนี้เจ้าสาวของเราครับ โอ้ มีวิว สันเขื่อนก็จะมี people ทหารตำรวจ ที่กำลัง จ็อก จ็อกกิ้งอยู่นะครับ
มาแล้วดอก
ตอนนี้เราเราอยู่ที่อำเภอดงหลวง ไม่ใช่บ้านลุงพลนะ เป็น อีกซีกหนึ่ง อำเภอเดียวกันเฉยๆนะครับ จังหวัดมุกดาหาร ด้านหน้าของเราก็เป็นวิวของอ่างเก็บน้ำคำชะโนด ห้วยห้วยชะโนดนะ ไม่ใช่คำชะโนดนะอันนั้นมันวังพญานาค ตอนนี้เวลาก็น่าจะห้าโมง วิวกำลังสวยงามนะครับ ต่อไปเราก็จะพาเจ้าบ่าวเจ้าสาว เดินหา โลเคชั่นสวยๆ ถ่ายแบบ บ้านๆ
แค่บอกค่ะ โอ้จังเหรอนี่
อันนี้ช่างแบบครั้งแรกนะครับ
ช่างในตำนาน
ช่างในตำนานนะครับ เขา ซ้อมมาแต่ บ้านเลยนะครับว่าการแต่ง เขาจะมาแต่งให้เพื่อนเขาแบบ ในวันนี้นะ เขาก็จะโชว์ skill การแต่งหน้า โอ้ดูเครื่องสำอางของเขาสิ เต็มไปด้วย
เอาจบนะ
มารอรอการแต่งหน้าเสร็จ
ยิกยิกคิวยังไง
กูยังหูจบ
ทางเจ้าบ่าวของเราก็กำลังเตรียม เครื่องประดับ นะครับวันนี้เรา ลงทุนแบบ หลักสิบ
งานหลักร้อยว่ะ
เอ่อแต่คุณภาพของเราหลักล้านนะครับวันนี้ ถึงเราจะลงทุนแบบ เดี๋ยวเราจะ รอดูนะครับ โอเค วันนี้ มาทำอะไรครับ
เป็นมงกุฎที่ไม่ได้ลงทุนนะคะแต่ว่าลงใจไปแล้ว
นี่คือ
เป็นมงกุฎที่ไม่ได้ลงทุนนะคะแต่นี้ ลงใจล้วนๆ
เบิกดูเบอะ
โลดมันเลย
ตอนนี้ พวกเขากำลังไปหา อุปกรณ์เครื่องประดับ ที่หาได้จาก ธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ เถาวัลย์นะครับที่ ตามรั้ว มาทำเป็นเครื่องประดับ นะครับ
ทำอยู่เลยสิเอาน้องหมามาเลย
เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่า
เอามาอะไรอยู่บอก
จะเป็นยังไงนะ จะสวยแค่ไหนนะครับ รอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ
ว่ามันตลกอันนี้นี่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 จะบ้านั่นแหละ
เอาออก
นี่นะครับเป็น
สีขยุขยะอยู่
อืม
ได้ไหม
ไม่ได้เก็บ
ครับ ดูวิวนะครับ ตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ ช่วงสุดท้ายของเรานะครับ เราก็จะมาถ่ายทีมงานนะครับ เครพร้อมครับ โอเค ทีมงานมองกล้องหนึ่งสอง ที่ ทิ้งไว้หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีครับ
ได้ไหม ขอแบบ ขออัพเลยได้ไหมขออัพ
หนึ่งสอง โอเคพร้อม สามสี่ สวยงามครับผม โอเคเรียบร้อยครับ
ไปแล้วครับ อย่าฟังเสียงซาวเซ็กอีกไหม
โอเคสวัสดีครับ